อ๋อสวัสดีครับ วันนี้ผม วันนี้จะมาให้ทำเลโก้ที่ต่อเองนะครับที่แจ็คครับเป็นคนที่ผมต่อเองนะครับตีขึ้นมาเอ่ออากาศเย็นอย่างก็อาใช่ไหมวันนี้มาแกะ นี่ครับ ส่วนตัวมันนะครับจะเห็นว่าไม่มีอะไรที่ได้นะครับ รู้สึกมีเสียงแทรกนะไม่ผมเองครับนี่ครับ ที่คือยืนตัวแรกครับ ไดเวอร์โค นี่คือ สปิริตคอลูกเล่นแต่อยู่ตรงนี้นะครับเขาประสานกันนะครับ มันไม่มีกันซับซ้อนนะครับ นี่ครับที่ดู จะเห็นได้ว่ามันก็เป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหัวนะครับแต่ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ เอาละครับนี่จะมาต่อให้ดูนะครับในตอนแรกครับ แต่คุณดึงไอ้สองนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ทุบ คลี่ตัวนี้ออกมานะครับ คลี่ ออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นรูปร่างลักษณะนี้นะครับ ก็นี่ประสานเข้าไปประสานเข้าไป ก็นะ หลุดบ่อยมาก เนื่องจากที่ผมต่อมาเป็นของเก่าแล้วครับ ก็เก่าพอสมควรละ ซื้อมาสี่ห้าปีแล้วนะครับ นะครับ รูปร่างเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปก็ส่วนขานะครับ นี่ครับต่อมันก็เป็นนะครับ มันก็ไม่เคยซับซ้อนมากนะครับ แกะไอตัวลูกตัวนี้ออกมาเอาตัวนี้แกะออกมานะครับแกะออกมา ประกอบเข้าไปนะครับ นะ ทีนี้เป็น
เลิกกินเบียร์แล้ว
นี่นี่นี่ ตัวซูเปอร์แมนเราทุบเราเราไปเบียร์นะครับ ต่อเข้าไปนี่หนึ่งอัน หลุด เปิดไมค์หน้ากล้อง แม้แม้แต่ที่ของผมนี่หน่อยนะครับเสียงไม่คืนผมสุดยอดผมจิตมาครับ นี่ครับ รูปร่างก็จะประมาณเนี้ย ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนหัวจะไปพับมันขึ้นมานะครับนี่พับไอ้ส่วนนี้ขึ้นมานะครับ ขึ้นตรงขอบนี้ขึ้นตรงนี้ครับ อ่าไม่เร็วใช่ไหมล่ะ ส่วนหัว นี่คือรุ่นแรกนะครับ ชื่อว่า Kaiser First โอเคปะ Kaiser First โอเคนะครับบาย รู้สึกไม่ได้ยินเสียงผมดิ หลอก